งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา HYBS ประกาศยุบวง ทำแฟนๆช็อกทั้งประเทศ
If you're in the mood, we can take it to the moon.
เรียกได้ว่าเป็นวงดนตรีสัญชาติไทยที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกสำหรับสองหนุ่มจากวง HYBS อย่างเจมส์อรินวีและการกสิเดชเจ้าของเพลงฮิตมากมาย แต่ทว่าหลังจากเดินทางในเส้นทางแห่งเสียงเพลงมานาน ในที่สุดวง HYBS ก็ได้ประกาศยุบวงอย่างเป็นทางการแล้ว เผยว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตอำลาในกรุงเทพอย่างแน่นอน โดยการแจ้งข่าวการยุบวงบน Facebook ดังนี้ สวัสดีเหล่ากุ้ง พวกเราคือ HYBS หวังว่าพวกคุณจะมีการเริ่มต้นในปี 2024 ที่ยอดเยี่ยม พบกับสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นในชีวิตนะสำหรับพวกเราในช่วงนี้ไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันเป็นการเดินทางที่ยาวนาน แต่เต็มไปด้วยความน่าทึ่ง การเดินทางที่เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่น่าจดจำ อบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ น้ำตา ความสุข และแน่นอน สเต็ก มันเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณรู้สึกสนุกสนาน และน่าเศร้าที่ถึงเวลาที่ต้องแจ้งให้แฟนๆของเราทราบ ว่าโปรเจกต์ HYBS ได้สิ้นสุดลงแล้ว ตอนที่พวกเราเริ่มโครงการนี้ เราไม่เคยคิดตั้งใจจะให้โครงการนี้คงอยู่ตลอดไป แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราเคยฝันไว้มาก เราเริ่มต้นด้วยการบันทึกคลิปสั้นๆของเพลงเราที่แต่งแล้ว โพสต์ลง Instagram Reel เพื่อแสดงความสนุกสนาน เราไม่คิดว่ามันจะไปได้ไกลขนาดนี้เลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้ เราลงเอยด้วยการบันทึกเพลงต้นฉบับทั้งอัลบั้ม เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินชั้นนำในเอเชีย เราได้ไปเที่ยวประเทศต่างๆ ที่เราไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้แสดง และเราได้เล่นบนเวที และงานดนตรีที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยได้ร่วมในชีวิตด้วย เหนือสิ่งอื่นใด เราได้รับสิทธิพิเศษในการเล่นสดต่อหน้าแฟนๆ นับหมื่นคนจากประเทศต่างๆทั่วเอเชีย ได้พบปะทักทายพวกคุณทุกคน และเพลิดเพลินกับเสียงเพลงของเราด้วยกัน สำหรับเราสิ่งนั้นมีค่ามาก และเราจะรักษามันไว้ตลอดไป เราอยากจะขอบคุณพวกคุณทุกคน แฟนๆของเราสำหรับความรักที่คุณมีต่อเพลง การแสดง และวงดนตรีของเรา พวกเรารักคุณ เพื่อเป็นของขวัญอำลาของพวกคุณ เราจะออก EP ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งมีเพลงอื่นที่ยังไม่ได้เผยแพร่ก่อนหน้านี้จำนวนหนึ่ง และเรายังได้วางแผนที่จะจัดคอนเสิร์ตอำลาครั้งสุดท้ายในกรุงเทพบ้านเกิดของเราด้วย โดยเราจะประกาศอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ อย่างไรก็ตามสำหรับตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่จะพูดว่า We have been chilling ลาก่อน HYBS เจมส์อลิน การกสิเดชสำหรับวง HYBS นั้นเป็นวงดนตรีอินดี้ป๊อปสัญชาติไทย วงที่เริ่มต้นจากสองเพื่อนซี้ผู้หลงใหลในการฟังเพลง อย่างเจมส์อลินวี และการกสิเดชได้จับมือกันปล่อยซิงเกิลแรก อย่าง Light จุดเปลี่ยนของดูโอหน้าใหม่ไฟแรง ระเบิดชื่อเสียงให้โด่งดังต่อเนื่องมาเป็นเวลา 2 ปี จนถึงวันเลิกลายุบวงเพื่อเติบโตไปในเส้นทางของตัวเอง อลินและการนั้นทั้งคู่เริ่มออกเดินทางร่วมกัน หลังจากเป็นเพื่อนสนิทกันมานาน จึงตัดสินใจเข้าห้องอัดปล่อยเพลงฮิตติดหูอย่างไรออกมาให้แฟนๆได้ลองฟัง หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดนตรีป๊อปทำนองเรียบง่าย ฟังสบาย คือสามวลีที่อธิบายความเป็น HYBS ได้อย่างชัดเจน ด้วยยุคสมัยที่เปิดกว้างมากขึ้น บวกกับความชื่นชอบดนตรีหลากหลายแนวทำให้เอกลักษณ์ความเป็นอินดี้ป๊อปโดดเด่นออกมา ต่อจากเพลง Light ที่มียอดเข้าชมสูงถึง 24 ล้านวิว และเป็นเพลงที่ RM แห่ง BTS เคยแชร์ลงสตอรี่ IG จนกลายเป็นที่ฮือฮาอยู่พักใหญ่ ก็ได้เปิดโอกาสปล่อยอีกหลายซิงเกิล ไม่ว่าจะเป็น Dancing with My Phone Light Go Higher และ Killer คว้าอันดับเพลงฮิตติดชาร์ตทุกแพลตฟอร์มอีกครั้ง ไม่แปลกใจที่ภายใน 2 ปี HYBS จะเป็นที่รู้จักในวงการเพลงมากขึ้น ฝีมือสู้ศิลปินต่างชาติได้เลยทีเดียว ซึ่งที่มาของชื่อวง HYBS ตัวอักษรที่เรียงกันได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งทาง HYBS ได้ออกมาเฉลยชื่อวง ที่หลายคนต่างก็งง อ่านครั้งแรกก็เอ๊ะ เพราะมาจากตัวอักษรย่อของประโยค Have you been shrimp มุกที่คนไทยเท่านั้นจะเข้าใจ แปลว่า เคยเป็นกุ้งหรือเปล่า ไม่ได้แปลว่าคุณเคยเป็นกุ้งหรือเปล่า แต่จะเล่นกับคำว่าเคย ที่มาจากคำว่ากะปิ นาทีที่หยิบชื่อนี้มาตั้ง ทางอลินและการบอกว่าเล่นมุกนี้กันขำมาก ซึ่งแน่นอนว่ามุกนี้ฝรั่งไม่เข้าใจ จึงได้เตรียมคำตอบที่หล่อกว่าเดิมเอาไว้ เราคงไม่อธิบายแบบนี้ครับ แต่จะเตรียมคำตอบที่ดีกว่านี้ คงจะเป็นไวและไฮผสมกันเป้าหมายของ HYBS ได้ทำเพลงด้วยความที่เชื่อว่า ฟังแล้วทุกคนต้องอินกับมันจริงๆ ไม่ว่าคุณจะฟังมันที่ไหนเมื่อไหร่กับใคร เช่น พนักงานออฟฟิศเดินกลับบ้านฟังเพลง นั่งฟังเพลงบนรถเมล์ตอนล้างจาน ขับรถ หรือแม้แต่ในงานปาร์ตี้ เพลงของ HYBS จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคนฟังในช่วงเวลาต่างๆ นั่นเกิดจากการวางตัวว่าเป็นวงที่ผลิตดนตรีได้หลายแนว จากประสบการณ์ที่แต่ละคนไปผจญภัยมาทำให้แต่ละเพลงของ HYBS เพราะอย่างลงตัว ตามที่2ดูโอพูดถึงขั้นตอนการทำเพลงเพราะเราชอบฟังเพลงหลากหลายแนว อย่างที่บอกช่วงไหนที่เราอินหรือมีโมเมนต์อยากทำเพลงแนวนั้นแนวนี้ เราก็จะทำเพลงแนวนั้นออกมา ซึ่งอัลบั้ม Making Steak เป็นอัลบั้มที่เหมือนกับการได้ทดลองอะไรหลาย ๆ อย่าง โดยที่พวกเราพยายามดูว่าแนวไหนคือตัวเราและเราชอบแบบไหน บางเพลงที่เรามีคอนเซปต์มาครอบ โดยมีเรื่องราวชีวิตจริงบ้าง ผสมกับตัวตนของพวกเราไปบ้าง เราชอบอะไรที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกของคนจริง ๆ อยากให้คนฟังเพลงของ HYBS ตอนไหนก็ได้ ย้อนกลับไปอลินและการเคยจินตนาการภาพไว้ว่า HYBS จะยังสำรวจเส้นทางเพลงด้วย passion และความหลงใหลเช่นนี้ต่อไป แต่อาจจะมี slow life บ้าง หา balance ให้กับชีวิตตั้งใจจะสร้างสรรค์เพลงแยกที่เป็นของแต่ละคนจริง ๆ หากมองไปที่ HYBS ในเวอร์ชัน2030 จะไม่ใช่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ ส่วนเป้าหมายที่อยากสานต่อเคยพูดไว้แบบเขินๆ ว่าอยากจะมีคอนเสิร์ต world tour เป็นของตัวเอง รวมถึงการปรากฏตัวบนเวที music festival ที่สุดยิ่งใหญ่ อย่าง Glastonbury Coachella หรือ Crossroads หลังจากข่าวประกาศยุบวงวันที่ 10 มกราคม 2567 ด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จกว่าที่คิดไว้มาก สอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ที่เคยให้ไว้เมื่อปี 2565 ถือเป็นเรื่องที่น่าใจหาย แต่อย่างไรก็ตาม HYBS ยังทิ้งท้ายก่อนจากกันด้วยว่า ได้เตรียมของขวัญส่งท้ายให้แฟนคลับด้วย